ทำฐานที่ว่าเทวดาบันไดก็รอทำฐานขึ้นเดี๋ยวเกิดทำฐานเสร็จติดตั้งบ้างแล้วนะผมจะได้เห็นว่ารู้ว่า <laughs> ใช่ไหมของเราใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปรับเขามาอย่างที่ แกะบ่าย 2 โมงเสร็จพอเย็นก็เทแกะตี 3เนี่ยเวียนอยู่เงี้ยวันละ2 <laughs> ยันโภคทรัพย์นี่นะพอเทเสร็จแล้วนะพอเทเสร็จแล้วเนี่ยเราจะบรรจุแผ่นทองทุกองค์มีโชคมีลาภเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมันต้องมีเทวดาประจำตัวไงโยม เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะบรรจุให้หมด บรรจุให้หมดนะบรรจุให้หมดอยู่ แล้วก็ปิดนั้นแล้วก็แต่งปลดอีกทีหนึงอยู่ แผ่นทองทุกองค์ แต่ง เปียงเปียงเปียงป้ายเปียงนู่นเปียงอันนู้นดิ
มาด้วยอ่ะมาด้วย
ผ่านเลยเดินผ่าน
เนี่ยอาตมาก็เราจะซ่อมละเดี๋ยวเราก็มันมีโครงการนะที่เนี่ยเราอาจจะเนี่ย
โคกโคกโคกเลยนี่ปะ
บางทีเขาอันนี้ไม่น่าละเดี๋ยวมันมีตัวเดียวเนี่ยโจที่ว่า ไฟเราแจ้งทั้งคืนเลยไฟเราอะนะสว่างทั้งคืนนะโยมไม่ต้องไปกัน นี่ช่างประจำพระธาตุ
เดินเบาครับไปเลย
นี่ก็ช่างช่วยนู่น
อาจารย์รู้จัก
รู้จักก็เจ้าวาดที่นี่แต่ก็รู้จักหลวงพี่ประจักษ์บางทีก็ไปค้างที่วัด
อ๋อเจ้าวาด สายพระเนาะ
พวกพระด้วยกันรู้จักกันโยม
อ๋อ
ไปก็มีรถจะได้วันนี้ที่ด่านนะ
ท่านบินครับก็
สนิทกันกับตำรวจ